สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ CK Auto-Center สาขาบางบัวทองนะคะ วันนี้อำจะพานำเสนอรถ Nissan JUKE ปี สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ต หนึ่งจุดหก วี Auto ตัวท็อปนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลย ตัวนี้รถสวยมากนะคะ สวยทั้งภายนอกภายใน ของเรามีรับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าสามารถมาตรวจสอบได้เลย มาดูออปชันภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้า แอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส ปุ่มสตาร์ทนะคะ สตาร์ทง่ายมาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกล้องถอยหลังติดรถยนต์นะคะ มาดูข้างหน้าเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องตัวนี้เครื่องดีมากนะคะ เครื่อง พันหกร้อย อย่างที่เราบอกไม่เคยติดแก๊สเลย โปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ราคาเหลือเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาท หกพัน นิดๆเองค่ะ หากท่านใดสนใจรถสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจหรือสอบถามติดต่อเซลล์ได้โดยตรง ได้จากเบอร์ท้ายคลิปนี้นะคะ